สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง มือถือนะครับที่ เรียกว่าตอนนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในปี 2024 หรือ 2025 ในอนาคตได้เลยนะครับ เพราะว่ามันคือ POCO M5 นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นโมเดลเก่านะครับ ราคามันเลยลงเหลือแค่ 3,000 กว่าบาท ครับตอนนี้เหลือ 3,000 อ่ะ นะครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบเกมกันนะครับว่าเล่น Clash of Clans เป็นยังไงบ้างครับ บอกเลยว่าลื่นมากเนี่ยปุ๊บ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 ลื่นมาก เพราะตัวนี้ใช้ CPU ที่เป็น Helio G99 คือราคา 3,000 บาทได้ Helio G99 นะครับ เพราะว่าราคาบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะ 5,000 6,000 ยังได้เป็นแบบ G85 ก็มีนะครับ แต่เครื่องนี้เขาอาจจะแบบว่า ตัดสเปคเนี่ยเข้ามาอยู่ G99 เลยนะครับ แต่อาจจะไปตัด option เรื่องสเปคกล้อง ออกไปบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้สามารถอัด CPU ที่แรงได้ นะครับนี่ครับเล่น Clash of Clans นี่คือแบบ คือ สบายสบายนะครับ เล่นแค่เนี่ยแบบได้แบบสบายๆมาก นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ แล้วราคานี่ถูกด้วยจอใหญ่ frame rate 90 สะใจเลยครับ คือถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ ใต้ล่างคลิปเนี่ยครับ เพราะว่าตัว M5 เนี่ย มันเป็นมือถือสเปค ของปีรุ่นปีที่แล้วครับ แต่มันแรงมาถึงปีนี้ แล้วก็แรงถึงปีหน้าแน่นอนครับ กับเจ้าตัว Helio G99 นะครับ เล่นได้ทุกเกม นะครับ ปรับได้ทุกเกมเล่นสบายๆนี่โอเคนะครับผม กับเจ้าตัว Clash of Clans นะครับ ถ้าอยากให้ รีวิวเกมไหนก็บอกได้เลยครับ เจ้าตัว M5 ผมบอก ซื้อมาเพื่อรีวิวเกมเลือกเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ